สวัสดีครับแฟนคลับผมทนายวีรยุทธครับแฟนคลับถามทนายวีรยุทธนะครับว่าถ้าจะฟ้องชู้นะครับคำนวณค่าเสียหายคิดจากอะไรนะครับเป็นคำถามสุดยอดฮิตเลยครับการที่เราจะฟ้องชู้เนี่ยค่าเสียหายที่เราจะคำนวณเนี่ยนะครับอันดับแรกนะครับก็คือเราต้องไปดูว่าเขานั้นคบหากับสามีของเราอย่างไรนะสมมติหญิงชู้นะโพสต์รูปคู่นะครับมีแชทนะครับหรือแค่จับมือหรือไปนอนด้วยกันเห็นไหมครับความเสียหายเนี่ยจะต่างกันนะครับสองนะครับเราอาจจะคิดจากอะไรครับทะเบียนสมรสเราจดทะเบียนสมรสมากี่ปีนะครับแล้วอยู่กินกันมาอย่างไรช่วยเหลือกันอย่างไรนะครับก็เป็นเหตุที่จะทำให้ดูว่าครอบครัวของเราแตกแยกเพราะผู้หญิงหรือชายชู้คนนี้นะครับอันที่สามนะครับเรามีบุตรด้วยกันหรือไม่นะครับเพราะบุตรนั้นก็จะดูถึงอะไรครับความผูกพันบางทีบุตรเครียดเพราะว่าอ้างว่าอะไรครับตัว พ่อหรือแม่ไปคบหากับ คู่สมรสคนใหม่ไปมีชู้นะครับบุตรก็เกิดอาการอาการเครียดสมมตินะที่จะต้องรู้สึกว่าโดดเดี่ยวไม่มีใครอุปการะเลี้ยงดูนะครับอันที่สี่นะการศึกษาของคนฟ้องนะครับอย่างเช่นจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกหรือไม่ได้จบการศึกษานะฮะมันก็จะแตกต่างกันเพราะว่าการศึกษานั้นก็ถือว่าเป็น เกียรติอย่างหนึ่งที่มีการจบมานะครับแล้วก็สามารถที่จะไปคำนวณได้นะครับว่ามีความรู้มีชื่อเสียงอะไรอย่างนี้เนาะอันที่ต่อไปดีกว่าอันต่อไปก็คือใบรับรองแพทย์นะครับอย่างเช่นป่วยเป็นโรคซึมเศร้าไหมนะเครียดหรือเปล่านะครับในการที่เรามาฟ้องชู้นะครับควรจะมีใบรับรองแพทย์ระบุจากโรงพยาบาลของรัฐรับรองมานะครับแล้วก็เรื่องของการทำธุรกิจนะครับว่าเรามีชื่อเสียงหรือไม่นะครับธุรกิจของเราทำอะไรเป็นแม่บ้านอย่างเดียวนะครับจะมาเรียกค่าเสียหายหนึ่งล้านอย่างนี้ได้ไหมมันไม่ได้ถูกต้องไหมครับหรือ เรานะครับเป็นพนักงานเงินเดือนนะครับตัวชู้ขายของนะครับไม่มีอาชีพนะครับเป็นเด็กเอ็นนะครับหรือเป็นนักศึกษาเพิ่งจบใหม่อย่างนี้เป็นต้นเราจะเห็นแล้วนะครับว่าเราจะเรียกได้เยอะหรือไม่เยอะเห็นไหมก็ค่อนข้างต่างกันแล้วก็อยากจะฝากอีกอันหนึ่งก็คือที่เขามักอ้างกันก็คืออ้างว่าสามีรับราชการหรือตัวเรารับราชการก็ถือว่าเป็นอาชีพอย่างหนึ่งที่อาจจะมีเหตุให้เรียกได้นะมีฐานะนะครับแล้วก็อย่าลืมพิจารณาว่าฝ่ายจำเลยที่ถูกฟ้องเป็นชู้เนี่ยนะครับเขานะครับมีฐานะด้วยหรือไม่ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่มีเขาไม่มีอาชีพเขาไม่มีได้มีแต่หนี้สินนะครับศาลก็ มักจะบอกเสมอนะครับว่าต้องพิจารณาด้วยว่าที่เขาเราฟ้องเขาเขามีความสามารถที่จะจ่ายหรือไม่แต่เพียงแต่เป็นข้อพิจารณานะครับปรึกษาเรื่องปัญหาของการฟ้องชู้ถูกฟ้องชู้นะครับปรึกษาฟรีเบื้องต้นปรึกษาแบบเป็นค่าปรึกษาโทรศัพท์หรือส่งข้อความในไลน์ก็ได้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ